วันนี้ก็พบกับช่อง Nurse Nice Stories นะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านไอติมนะคะค่ะเราก็ลงบ้านไอติม นี่ค่ะดูสิคะบ้านไอติมมันสมจริงมากที่เนิร์ดแบบเฮ้ยชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าแดดที่นี่ก็แดดร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะดูตรงนู้นสิคะแบบ ตะมูตะมีอ่ะ สวยๆนะคะ ไงมานี่
หันไม่ทันเลยไม่รู้จะฟังใครดี
อืม อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะตะมูตะมีมาก
อุ้ย ตะมุตะมิ
ตะมูตะมี มันน่ารักปกป้องด้วยสีชมพูอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยไอติมใหญ่ยักษ์โอ้โหไอติมยักษ์มาก
โอเค เดี๋ยวเรา
พ่อจะพาพวกเราไปไหนเนี่ย แล้วก็เดินตามพ่อไปเลยนะคะ
โอเค
อะไรอะ
เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนแอป
อย่า
ค่ะ ไป
ไปไปเดินไปเดินไป
ไปเลย
ตื่นเต้นอ่ะทุกคน วิ่งไม่ไหว ให้ดูมีคิว โอ้โหใหญ่มาก
ซื้อตั๋วแล้วเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ ดูตรงนี้สิ
ไปตรงนั้น
ระวังล้มระวังล้มระวังล้ม
ค่อยๆ
ตกหรือเปล่า ตกหรือเปล่า
อย่างเงี้ยแม่ไม่ต้องใส่รองเท้า
ขึ้นบันไดก่อน
อุ้ยอย่างสูงเลย อุ้ย
ไหนไม่รู้แล้ว
เด็กๆไม่หยุดถ่ายรูปกันเหรอลูก วิ่งกันกระจายเลย
โอ้ยจริงนะขอนั่งก่อนนะใส่แว่นก่อน
กว้างอยู่นะเนี่ย เด็กๆไม่หยุดถ่ายรูปกันหน่อยเหรอลูกวิ่งกัน <laughs> ถึงขั้นตามถ่ายกันไม่ทันกันเลยทีเดียว
ไปพี่กันถ่ายรูปก่อนไหม
อืม
ไปไปไหนก็มันมีอะไรให้เรา
ดูข้างล่างก็ได้ใจเย็นๆดูข้างล่างก็ได้
<laughs> ข้างบนเขาคนเยอะลูก เนิร์ดคนเยอะลูกไปทางนู้นก่อน
ไปบ้านคุกกี้กันเถอะ
เอาเลยเนาะ
วิ่งกันกระจาย น้องเนิร์ดน้องไนท์ดูก่อนลูกถ้ามีคน ถ้ามีคนอยู่นี่ขึ้นไปบนนี้ไหมขึ้นไปบนนี้กันไหมคะ เออไปตรงที่เราไม่มีคนก่อน
แล้วก็ยื่นหัวออกมา
นี่ขึ้นไปถ่ายรูป <laughs> แต่ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบวิ่งค่ะ
อยากไปในบ้านของดีอ่ะ
เขาถ่ายรูปกันอยู่อ่ะเข้าไปข้างในก็ได้ไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เด็กๆก่อน เอ้ย มาเลย
มันไม่ค่อยไหล
โอเค ไม่ค่อยไหลไหนมานี่มา
ข้างในนะคะคือสวยมากเลยค่ะข้างในน่ารักมากเลยค่ะแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ